วันนี้พามาดู ฟาร์มกบนะคะ ฟาร์ม เลี้ยงกบ บ้านเจมุกนะคะ กบคอนโด เราจะใช้ กล่องโฟมนะคะ แล้วก็ใช้ ตะแกรงที่เป็นพลาสติกมาเย็บติดนะคะ ส่วนตรงกลางนี้เราก็ผ่าไว้สำหรับ จับแยกตัวกบนะคะ แล้วเราก็ผูกเอาไว้นะคะ ร้องแล้ว เขาบอกว่าตัวผู้มันจะร้องตัวเมียมันจะไม่ร้อง อันนี้ก็เลี้ยงมาได้ประมาณสองเดือนกว่าๆนะคะเนี่ย โตเร็วมากเลย สำหรับคนพื้นที่น้อยนะคะ ก็แนะนำ หาซื้อพันธุ์กบนะคะ ถ้าอยู่กรุงเทพก็สวนจตุจักรมีนะคะ ตัวละบาทสองบาท ถ้าไปทาง พุทธมณฑลนะคะ ก็ไปสนามหลวงสองนะคะ ตัวละสองบาท ก็ใช้อาหารปลาดุก เลี้ยงก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีอาหารกบ นะคะ แล้วก็จะเอาอาหารมาโปรยให้เขากิน แล้วก็ใช้อาหารกบ ตอนนี้กบ เอ้ย อันนี้เป็นอาหารปลาดุกนะคะ ตอนนี้เพราะว่าที่กรุงเทพมันจะไม่มีอาหารกบ นี่ใช้เม็ดใหญ่ค่ะว่ากบเขาโตแล้วนะคะ ก็จะโปรยลงไป โอ้กินกันใหญ่เลย แล้วก็จะถ่ายน้ำ วันเว้นวันนะคะ หรือถ้าใครสะดวกมีเวลาก็ถ่ายทุกวันก็ได้ ถ่ายก็ง่ายๆก็แค่จับเท แล้วก็ทำการล้างนะคะ ล้างแล้วก็ เติมน้ำ เราจะใส่ส่วนของฝา กล่องโฟมลงไปด้วย เพื่อที่ให้จะให้กบเขาขึ้นมาพักอย่างนี้นะคะ กบเขาก็ไม่ชอบแช่น้ำตลอดเหมือนกันนะคะ ก็ร่าเริงดี ค่ะ คลิปเลี้ยงกบคอนโดนะคะ ในกรุงเทพ ก็ง่ายๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดชอบชอบทานกบแล้วก็คิดที่จะเลี้ยงเองนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ใช้พื้นที่ไม่มากนะคะ ก็จะเลี้ยงแค่ทีละรุ่น ก็มีปัญหา ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้ด้วย ขอบคุณค่ะ